สวัสดีครับผม NineT พาเที่ยว channel นะคะวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาที่วัดหลวงพ่อโสธรวรารามนะครับ วันนี้นะคะก็คนน้อยนะคะคนไม่เยอะมากครับ อันนี้ผมอยู่ในสวนข้างนอกนะคะผมมาถึงผมก็ มาถ่ายทำนะครับ เราเข้าไปชมวัดพร้อมๆกันนะครับ วันธรรมดาคนจะไม่เยอะมากนะคะ สวยงามนะคะ โบสถ์นี้ผมยังไม่ได้พาเคยพาเพื่อนๆมานะคะ มาครั้งนี้ผมก็เลยพาเพื่อนๆมานะครับ
ทำบุญถวายสังฆทานเชิญด้านนี้เลยครับ ละหนึ่งร้อยบาท ทำบุญถวายสังฆทานเชิญด้านนี้เลยครับละหนึ่งร้อยบาท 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 ทำบุญถวายสังฆทานเชิญด้านนี้เลยครับละหนึ่งร้อยบาท
มาผิดที่แล้ว อันดับแรกเลยนะคะเพื่อนๆก็ต้องมาไหว้พระก่อนนะครับทุกคน ก็จะมีตู้ทำบุญนะครับ แล้วแต่เพื่อนสะดวกนะคะสแกนก็ได้จะจ่ายเงินสดก็ได้นะครับ แล้วเราก็เลือกดอกไม้เอานะคะ
วางไว้นี่ก็ได้ค่ะลูก คือด้านนี้นะคะ